หลายหน่วยงานค่ะก็เตรียมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติเช่นเดียวกันนะคะวันเสาร์ที่ สิบ มกราคม เพื่อสร้างความสุขให้กับน้องๆเยาวชน โดยคัดสรรกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ค่ะโดยเน้นให้เด็กไทยได้ตระหนักถึงคุณค่าของความเป็นไทยค่ะโดยเริ่มที่กรุงเทพมหานครนะคะก็เตรียมจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่สวนวชิระเบญจทัศน์หรือว่าสวนรถไฟนะคะภายใต้แนวคิดวันเด็กสนุกบุกมหานครแห่งความสุขกับกิจกรรมเชิงบูรณาการความรู้จากนโยบายค่านิยม สิบสอง ประการ โดยแบ่งกิจกรรมเป็น หก โซนด้วยกัน แล้วก็ยังมีการมอบทุนการศึกษา มีกิจกรรมบันเทิงอื่นๆอีกมากมายนะคะ ผู้ปกครองสามารถพาลูกหลานเข้าร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าไปจนถึง สี่โมงครึ่งในช่วงเย็นค่ะขณะที่ที่หอภาพยนตร์นะคะ องค์การมหาชนก็นำรถโรงหนังเคลื่อนที่มาตรฐานชั้นหนึ่ง สามารถบรรจุผู้ชมได้ร้อยคนนะคะ ไปฉายภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชันเรื่องโดราเอมอน ให้เด็กๆพิการที่สถานสงเคราะห์เด็กพิการและทุพพลภาพปากเกร็ด หรือบ้านนนทภูมิจังหวัดนนทบุรีได้ชม โดยในวันเสาร์นี้นะคะ โรงหนังเคลื่อนที่จะไปมอบความบันเทิงให้กับเยาวชน ที่บริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลตามนโยบายของกระทรวงวัฒนธรรมด้วยค่ะ ทางด้านนายแพทย์สุรเชษฐ์สถิตนิรามัยนะคะโฆษกกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่ากระทรวงสาธารณสุขก็เตรียมมอบของขวัญให้กับเด็กไทยสองชิ้นด้วยกัน ก็คือเรื่องของการดูแลพัฒนาการเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี และการเลี้ยงดูช่วงอายุก่อนถึง ห้า ปี โดยจะแจกคู่มือการตรวจประเมินพัฒนาการเด็กให้กับคุณแม่ๆทั่วประเทศนะคะ ส่วนของขวัญชิ้นที่สองจากกระทรวงสาธารณสุขก็คือเตรียมฉีดวัคซีนป้องกันโรคหัดและหัดเยอรมัน โดยเด็กทุกคนทั่วประเทศค่ะในช่วงอายุ เก้าถึงสิบสอง เดือน แล้วก็ช่วงอายุ เจ็ด ปีนะคะ ซึ่งจะมีการคุ้มครองไปได้ตลอดชีวิตหากว่าฉีดวัคซีนโดสนี้แล้วเพื่อกำจัดโรคหัดให้หมดไปภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเอง นอกจากนี้ค่ะกระทรวงวัฒนธรรมก็เตรียมจัดงานวันเด็กแห่งชาตินะคะ โดยคัดสรรกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อเยาวชน พร้อมกำหนดสถานที่จัดงาน เก้า แห่ง ครอบคลุมพื้นที่รอบกรุงเทพมหานคร ไม่ว่าจะเป็นที่ทำเนียบรัฐบาล สนามเสือป่า พิพิธภัณฑสถาน หอสมุดแห่งชาติ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย หออัครศิลปิน ศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรองค์การมหาชน หอภาพยนตร์ แล้วก็ที่บริเวณสถานีไทยทีวีสีช่องสามนอกจากนี้ค่ะยังมีกิจกรรมที่วัดบวรนิเวศวิหารเป็นการฉายภาพยนตร์แอนิเมชันสื่อสร้างสรรค์เมืองเนรมิตจิตตนครนะคะ ซึ่งประชาชนก็สามารถจูงลูกจูงหลานไปเข้าร่วมกิจกรรมได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
สิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะคะ ซึ่งปีนี้สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยก็จัดกิจกรรมงานวันเด็กด้วยน้องๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
คนไหนอยู่ใกล้ถนนวิภาวดีรังสิตย่านดินแดงก็แวะมาได้นะคะ
อืม
มีกิจกรรมทั้งการอ่านข่าวเล่นเกมมีของรางวัลเยอะแยะมากมาย
ค่ะ อืม
ฝึกทักษะเรื่องของความรู้ด้านการอ่านด้วย
ค่ะ
แล้วก็ยังได้ของขวัญกลับไปขนมกลับไปรับประทานด้วยแต่
อืม